สวัสดีค่ะน้องๆที่น่ารักทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง AomAmChannel ค่ะ วันนี้ก็มีรูปวาดน่ารักน่ารักจากน้อง FC ส่งมาให้พี่อ้อมใน Facebook นะคะ รูปแรกนะคะก็ส่งมาจากน้องวาเลนไทน์ค่ะ ว้าว ในรูปนะคะ พี่อ้อมกำลังปลุกเจ้าแบล็กกี้นะออกไปเที่ยวนอกบ้านกันค่ะ น่ารักจังเลยนะคะ รูปต่อไปนะคะ ส่งมาจากน้องหนูนินค่ะโอ้โหดูสิพี่อ้อมใส่เป็นปีกนางฟ้าอยู่ด้วยนะเนี่ย มีน้องๆอยู่ด้วย น่ารักจังเลยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะน้องๆ วันนี้นะคะพี่อ้อมก็อยู่ในเกม Roblox เหมือนเดิมนะคะ ซึ่งวันนี้พี่อ้อมจะมาชวนน้องๆเข้าไปเล่นใน map ที่ชื่อว่า Gamma Games กันนะคะ ซึ่งเกมนี้นะคะก็จะเป็นด่านมินิเกมน่ารักน่ารักสนุกสนุกให้ลองเล่นกันดูนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปเล่นด้วยกันเลย ตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาอยู่ในเกม Gamma Games กันแล้วค่ะ ไหนดูซิมีอะไรให้เราช้อปปิ้งมั่ง ว้าว โอ้โห ราคาไอเทมแต่ละอันนี่โหดโหดทั้งนั้นเลยนะเนี่ย ยิ่งไอเทมสวยๆนี่ราคาไม่เป็นมิตรภาพเลยนะเนี่ย <laughs> ต้องค่อยๆเก็บเงินซื้อกันไปนะคะน้องๆ โอ้โห จะเยอะไปไหนเนี่ย ว้าว น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย อ๋อ แต่ว่าพี่อ้อมก็เลือกซื้อแพนกวินนะคะ <laughs> ชอบเป็นการส่วนตัวค่ะ แพนกวินน่ารักมากๆเลย เอ๊ะไหนดูซิว่าเราลองใส่แล้วจะเป็นยังไง ว้าว น่ารักเชียว โอ้โห พี่อ้อมฮะ น่ารักจริงๆด้วยนะคะ เหมียวแพนกวินเนี่ย แน่นอนแบล็กกี้ น่ารักกว่านายก็แล้วกัน <laughs> โอเคค่ะ ด่านแรกก็เริ่มมานะคะ กติกาของเรานะคะก็คือจะต้องนำปืนเลเซอร์ของแต่ละคนนะคะ คอยยิงสกัดไม่ให้เอเลี่ยนค่ะ เขามาบุกทำลายฐานทัพคริสตัลสีเขียวของเรานะคะ โอ้โห มาแล้วค่ะ น้องๆ พร้อมไหม พร้อมแล้ว เอาเลย ลุยเลยค่ะ โอ้โห ไหนสิ อยู่ไหน เอาเรามาซ้อมยิงกันก่อนนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะน้อง สวัสดีค่ะพี่อ้าม ช่วยกันปกป้อง ฐานทัพคริสตัลสีเขียวของเราไว้ โอ้โห นั่นไง มาแล้ว เอเลี่ยน ไหนสิขอพี่ไปดูหน่อย <laughs> อุ้ย โอ้โห เอเลี่ยนมันยิงจู่โจมมาได้ด้วยค่ะ โอ้โห มาเป็นกองทัพเลย จะรอดไหมเนี่ย โอ้โห จะเยอะไปไหนเนี่ย ช่วยกันยิงหน่อยเร็ว ปิ้ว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 อ๋อ มาแล้ว มาแล้ว โอ้โห เยอะเยอะ มาแล้ว เอ้ย <laughs> เอ้ย ยิงเข้าไป ยิงเข้าไป อย่าให้มันมาทำลายฐานทัพของเรา ตีแน่ ตีแน่ นี่แน่ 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 โอ้โห โอ้โห เยอะเยอะ โอ้โห มันบุกเข้ามาแล้ว โอ้โห โห เอเลี่ยนเต็มไปหมดเลย โอ้ย ช่วยหน่อย ช่วยหน่อย โอ้โห น้องเราตายไปคนหนึ่งแล้วนะคะ ช่วยกันหน่อยเร็ว ช่วยกันหน่อย โอ้โห เลือดแดงแล้วค่ะ <laughs> เฮ้ย โอ้โห อยู่นี่ โอ้โห นี่ก็เยอะ จะรอดไหมเนี่ยเรายิงเข้าไปเลยยิงเข้าไปโอ้ยพวกเราช่วยกันหน่อยเร็วเฮ้ยช่วยยิงอยู่เนี่ยเอ้ยพี่อ้อมยิงกันเร็วสิฮะเหมียวเฮ้ยพี่ก็พยายามอยู่นะบลักกี้มันมีเยอะมากๆเลยมาเป็นกองทัพเลยนะเนี่ย เอ้ย <laughs> อุ้ย มาแล้วนี่แน่นี่แน่โอ้โหเกรียนเกรียนโอ้โหเอเรียนอุ้ยเยอะแยะไปหมดเลยค่ะโอ้โหไม่ไหวจะเคลียร์เลยนะคะเนี่ยอุ้ยมาแล้วนี่แน่นี่แน่โอ้โห <laughs> อุ้ยเฮ้ยทางนู้นก็มีทางนั้นก็มีเฮ้ยยิงเข้าไว้ยิงสกัดไว้ยิงสกัดไว้โอ้โห จะตายแล้วจะตายแล้วเราเฮ้ยนี่แน่นี่แน่โอ้โหเยอะแยะไปหมดเลยไอ้ ระวังข้างหลังระวัง เฮ้ยแย่แน่ๆเลยงานนี้เฮ้ยยังไงยังไง อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งเฮ้ยอ๋อแย่แล้วผมไม่ไหวแล้วนะครับเฮ้ยเฮ้ยน้องแข็งใจไว้ โอ้ย ช่วยด้วยโอ้ยมันบุกมาเต็มเลยอ่ะอุ้ยท่าทางไม่รอดอุ้ยนี่มันทำลายคริสตัลของเราแล้วเฮ้ย โอ้ในที่สุดก็เอเลี่ยนเป็นฝ่ายชนะไปนะคะโอ้โหไม่ไหวจริงๆค่ะเยอะแยะไปหมดเลยนะเนี่ยเอเลี่ยนพวกเนี้ยด่านต่อไปนะคะเป็นด่านที่เราจะแยกออกเป็น2ฝ่ายด้วยกันนะคะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะต้องแอบไปจิกกระป๋องน้ำฝั่งตรงข้ามมาให้ได้ค่ะต่างฝ่ายต่างก็ต้องยิงเพื่อป้องกันเพื่อแย่งชิงกระป๋องน้ำนั้นมาให้ได้นะคะโอ้โหขาวดำมาเลยนี่มันหนังย้อนยุคหรือเปล่าเนี่ย <laughs> เอาแล้ว จับปืนกลขึ้นมาเลยค่ะเราต้องค่อยๆย่องไปนะอืดอืดอืดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหยิงกันใหญ่เลยตุ้มตามเลย <laughs> เอ้ยนั่นไงเอ้ยเป้าหมายเอ้ยหลบเอ้ยเป้าหมายเอ้ย ฮ่าฮ่าฮ่าส่งกระป๋องน้ำมา <laughs> ไปเร็ว <laughs> ลุยเลย นี่แน่ <laughs> นี่โอ้โหยิงกันกระจายนะคะเนี่ย โอ้โห <laughs> มาแล้วมาแล้วเฮ้ยตั้งไงนี่นี่แน่ <laughs> โอ้ยโดนโดนโดน <laughs> เฮ้ย เฮ้ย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 โอ้เลือดลดเลือดลด ตายแล้วเกิดใหม่ <laughs> ไปเลยลุย เฮ้ย อุ้ยอยู่ไหนกระป๋องน้ำอยู่ไหน เราต้องไปตามล่าหากระป๋องน้ำนะคะนี่ไงนี่ <laughs> นี่แน่นี่แน่เฮ้ยแน่ยิ่งอะหลบดิเฮ้ยออกมาเลยออกมาเลย นี่แน่นี่แน่โอ้โหหลบกันเป็นเดอะแมทริกเลยนะคะเนี่ย <laughs> เฮ้ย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 มาแล้วมาแล้วมาแล้วเฮ้ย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 นี่แน่ โอ้อยู่ไหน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  เฮ้ยนั่นไงนั่นไงในร้านนั้นเข้าไปเลย ฮึบ ชูแวบได้แล้ว <laughs> เฮ้ยโอ้โห มากันเต็มเลยโอ้โหโดนรุมเอ้ยอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา <laughs> อย่าทำพี่เลย <laughs> เฮ้ยอ้ายแย่แล้วแย่แล้ว <laughs> เฮือก <laughs> โอ้โหไม่รอดนะคะเนี่ยมาเรามาเกิดใหม่กันอีกทีนึงค่ะ ไปเลยนะคะลุยเลย อุ้ยข้างหน้าเป้าหมาย อยู่ข้างหน้าพี่ครับเร็วสิครับ ได้เลยน้องพี่เร็วอยู่ โอ้โหอันไงนั่นไง โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเล่นจนลิ้นห้อยเลยนะเนี่ยเฮ้ยนั่นไงเอ้ย เฮ้ยจะหลบไปไหนเอ้ย โอ้หลบเก่งกันจริงนะเนี่ย โอ้ไวอย่างกับลิง เฮ้ย เฮ้ย มาแล้วมาแล้ว โอ้โหแต่ละคนนี่วิ่งกันไวๆทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ย ได้แล้วได้กระป๋องน้ำมาแล้ว น้องๆแต่ละคนนี่ยิงกันเก่งทุกคนเลยนะเนี่ย โอ้ย โอ้ยพี่ไม่ใช่เป้านะอย่ายิงอย่ายิง เฮ้ยเฮ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้วจะหมดเวลาแล้วไปดีกว่าเพ่นแล้วครับอยู่ไม่ได้แล้วครับ เฮ้ยเฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ ชิงกระป๋องน้ำอีกรอบเย้ ได้มาแล้วค่ะ พี่อ้อมฮะว่าแต่ว่ากระป๋องน้ำเขาไปไว้ทำอะไรล่ะคะเหมียว นั่นนะสิแบล็กกี้พี่อ้อมก็ไม่รู้เหมือนกัน เก็บมาก่อนก็แล้วกันนะ เอาละค่ะเดี๋ยวเรามาด่านต่อไปกันดีกว่านะคะ ด่านนี้นะคะเป็นด่านยาฆ่าแมลงพิฆาตค่ะ <laughs> เราจะแรนดอมมาเป็น2ฝ่ายนะคะฝ่ายหนึ่งนะคะก็จะกลายเป็นแมลงตัวเล็กๆไปแอบซ่อนนะคะอีกฝ่ายหนึ่งนะคะก็จะได้เป็นคนถือยาฆ่าแมลงไล่ฉีดแมลงค่ะและแล้วพี่ออมก็ได้เป็นคนถือยาฆ่าแมลง <laughs> เอาละฟืดฟืดเฮ้ยแมลงน้อยใต้ตีวิตอยู่ที่ไหนกันขอฉีดเลยนะ โอ้โหนี่ยาฆ่าแมลงนี้ก็คือเป็นยาฆ่าแมลงที่อันตรายมากๆเลยนะคะน้องๆห้ามเอามาฉีดเล่นกันเด็ดขาดเลยนะคะ เล่นเฉพาะในเกมในคอมพิวเตอร์ได้เท่านั้นนะ เพราะว่ายาฆ่าแมลงนี้อันตรายมากๆเลยต้องให้ผู้ใหญ่นะคะเป็นคนฉีดฆ่าแมลงฆ่ายุงนะคะเฮ้ยนั่นไง <laughs> เจอแมลงน้อยแล้วเฮ้ยขอฉีดหน่อยนะฟืดฟืดฟืด เฮ้ยแย่แล้วฉันเมายาฆ่าแมลงอ่ะโอ้โหพี่ก็เมา <laughs> พี่มึนตึ๊บไปหมดแล้วเนี่ยยาฆ่าแมลงเนี่ย <laughs> โอ้โหกลิ่นฉุยมากๆเลยนะคะเนี่ย โอ้โหใบก้อนเขียวไม่ไหวจะเคลียร์เลยนะเนี่ยโอ้ยังมีแมลงน้อยอยู่อีก2ตัวนะคะ <laughs> เดี๋ยวเราจะต้องมาหากันค่ะอยู่ไหนนะอยู่ไหนนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โห <laughs> ชีวิตจริงนี่ถ้าฉีดพ่นนะเนี่ยคนฉีดยาฆ่าแมลงก็ซีมองเท่งเลยนะคะเนี่ยหัวทิ่มหัวตำเลยนะเนี่ย <laughs> เมายาฆ่าแมลงนะคะเนี่ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยตอนนี้พี่เซโรงงังมากๆนะเนี่ยอยู่ห้องไหนเนี่ยเมายาฆ่าแมลง <laughs> อุ้ย <laughs> อุ้ยอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนห้องครัวมีไหมไม่มีนะคะห้องครัวเอ๊ะจะไปหลบอยู่ตรงซอกมุมไหนกันนะเนี่ยเจ้าแมลงน้อย <laughs> ออกมาซะดีๆนะ <laughs> โอ้โหฉีดดะเลยนะคะเนี่ย <laughs> ไม่รู้อยู่ตรงไหนฉีดมั่วไปหมดเลยค่ะเฮ้ยอยู่ตรงนี้หรือเปล่าไม่มีนะคะอยู่ไหนล่ะ <laughs> พี่อ้อมฮะจะเจอไหมคะเนี่ยวันนี้เหมียวนั่นน่ะสิแบล็กกี้ตัวเล็กๆมองไม่เห็นเลยไม่รู้ว่าไปหลบอยู่ตรงไหนเนี่ย โอ้หลบเก่งกันมากเลยเนี่ย <laughs> ยอมแพ้เลยหาไม่เจอ <laughs> ว้าวแล้วฝ่ายแมลงก็เป็นฝ่ายชนะไปนะคะเนี่ย <laughs> โอ้โหเมาใบก้อนเขียวมากๆเลย <laughs> นั่นน่ะสิฮะแบล็กกี้ก็เมานะคะเหมียว <laughs> โอ้ย อุ๊ย ดูสิน้องคนนี้ใส่โลโก้เป็นเสื้อของ AomAmChannel ด้วยนะเนี่ยน่ารักจังเลยนะคะเนี่ย <laughs> มาถึงกันแล้วค่ะด่านต่อไปนะคะโอ้โห hot potato มันฝรั่งร้อน <laughs> โอ้โห อย่างนี้ก็สนุกสิโอ้โหหน้าตามันจะเป็นยังไงกันนะเนี่ย มันจะต้องมีคนที่จะต้องถือ potato ร้อนๆนะคะแล้วก็ต้องส่งต่อให้เพื่อนๆนะคะว่าให้มาแล้วมาแล้ว <laughs> โอ้ยร้อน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 โอ้ยฝากถือหน่อยไปแล้ว <laughs> ไปแล้วจ้า โอ้ยโอ้ยอยู่ไม่ได้แล้วครับระวังระวังมันฝรั่งร้อน เฮ้ยหลบตรงนี้ดีกว่าโอ้นั่นไงโอ้โหมาแต่ไกลเลยโอ้ร้อนร้อนร้อนโอ้โหคนนี้ก็ร้อน โอ้มีคนถือมันฝรั่งตั้งสองคนแน่โอ้เฮือกโอ้โหโกโก้ครันช์โอ้โหน้องเราหน้าทิ่มไปแล้วนะคะเนี่ย <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนายมีมันฝรั่งหรือเปล่าอ่ะอ๋อผมไม่มีนะครับโอ้ไม่มีก็แล้วไปเฮ้ยโอ้ยร้อน <laughs> เสียวสันหลังว่าบ โอ้ยนั่นไงมาแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพ่นเร็วเพ่นเร็วเฮ้ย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 ห้องนี้หลบได้ไหมอ่ะโอ้โหทางตันโอ้ยไม่ปลอดภัยต้องไปห้องอื่นต่อนะเนี่ย พี่อ้อมฮะหนีแล้วสิฮะเหมียวนั่นไงอุ้ย เฮ้ยยังไม่เจอตกใจหมดเลยว้าย เฮ้ยเฮ้ยเราได้เป็นมันฝรั่งเอ้ยร้อนร้อนร้อนอุ้ยช่วยพี่ถือหน่อยน้องเสื้อเขียว <laughs> โอ้ยฝากไว้ก่อนนะไปแล้วไปแล้วไปแล้วเฮ้ยอ๋อผมร้อนครับเอามาให้ผมได้ไหมครับ ฝากกันถือหน่อยไปแล้ว เฮ้ยระวังนะระวังไปแล้วหนีเร็วเฮ้ยมาแล้วมาแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน้องคนนั้นท่าทางจะไม่รอดนะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยตกใจหมดเลยไหนไปดูหน่อยซิไปดูหน่อยซิอ้าวหายไปแล้วอ่ะเฮ้ยนั่นไงเฮ้ยร้อนร้อนเฮ้ยเฮ้ยช่วยถือหน่อยเร็วใครก็ได้โอ้ยฝากหน่อยนะน้องเสื้อเขียว <laughs> ว้ายอีกแล้วเอาไป <laughs> ผมทองเสื้อดำเอาไป <laughs> ไปแล้ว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 เฮ้ยเฮ้ยจะหมดเวลาแล้วค่ะเฮ้ยจะรอดไหมเนี่ยเรา โอ้โหร้อนมือพองไปหมดแล้วเนี่ยเฮ้ย ฮะเฮ้ยไม่เห็นไม่เห็นเขาไม่เห็นเราเฮ้ย เฮ้ยอ้าวในที่สุดเราก็หนีออกมาได้นะคะเนี่ย <laughs> มือพองไปหมดเลยร้อนจริงๆเลยเนี่ย <laughs> เกมต่อไปนะคะเป็นเกม Hunter ค่ะว้าวเราจะต้องมาหนีจากฆาตกรผีจอมโหดร้ายนะคะเนี่ย <laughs> โอ้เดี๋ยวเรามาดูซิหน้าตาผีจะเป็นยังไงกัน <laughs> เฮ้ยเข้ามาแล้วค่ะ เราได้เป็นฮิวแมนนะคะเฮ้ยต้องหนีผีอีกแล้วอุ้ยมีไฟฉายให้ด้วยค่ะอุ้ย โอ้เราต้องพยายามนะคะหลบซ่อนในความมืดนะคะเผื่อว่าฆาตกรอาจจะไม่เห็นเราก็ได้นะคะเนี่ยเฮ้ยร้อน <laughs> เสียวสันหลังเฮ้ยปิดไฟแป๊บ วิอยู่ที่ไหนกันน่ะโอ้มีใครเห็นผีบ้างไหม โอ้ยังไม่เห็นเลยครับโอ้นั้นพี่ดับไฟไว้ก่อนเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน <laughs> เฮ้ยลงไปข้างล่างดีกว่าค่ะ เอ๊ะฆาตกรยังไม่ปรากฏตัวนะคะเอ๊ะผีอยู่ไหนนะเนี่ย <laughs> เฮ้ยไหนซิห้องนี้มีไหมไม่มีนะคะ โอ้ นี่ทุกคนมีไฟฉายกันหมดแล้วเนี่ย ต้องมีคนนึงเป็นผีแน่ๆเลย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยน่ากลัว เดี๋ยวเดี๋ยว ตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อน ไหนซิไหนซิ อยู่ไหนอยู่ไหนโอ้ยโหดร้ายโหดร้าย เฮ้ยตรงนี้มีไหมไม่มีไม่มีทางโล่งทางโล่ง อุ้ย ห้องนี้มีไหมไม่มีเธอไปทางนู้นเดี๋ยวฉันไปทางนี้ได้เลยได้เลย เดี๋ยวฉันช่วยดูต้นทางให้ โอ้ห้องนี้ไม่มีนะคะเฮ้ผีไปไหนนะเนี่ย โอ้ยมืดตื้อ อุ้ยอุ้ย อย่าเสียงดังนะเดี๋ยวได้ยิน เอ๊ะไปหลบอยู่ที่ไหนนะเนี่ยผีเนี่ยยังไม่ออกตามล่าคนนะคะ ในห้องนี้ก็ไม่มีนะคะ อุ้ยหรือว่าอยู่ห้องหนูหรือเปล่าวะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หลบให้ดีนะระวังตัวนะอุ้ยเสียงระฆังนะคะ สัญญาณเตือนมาเสียงระฆังค่ะ อ้า นั่นไงเอ้ยโยมทูตถือเคียวมาแต่ไกลเลยโอ้ยเป็นเงารางๆนะคะใสๆมาใสมาเลย เฮ้ยเฮ้ยหนีเร็วหนีเร็วโยมทูตถือเคียวมาเฮ้ยโอ้ยโอ้ยไล่ฟันคนข้างล่างใหญ่เลยนะคะเนี่ยเฮ้ย โอ้ยโอ้ย เอ้ยโอ้ยยัย นี่รอดออกมาได้แล้วค่ะฮิวแมนก็เป็นฝ่ายชนะไปนะคะน้องๆว้าวเกมนี้นะคะเราจะต้องมาวิ่งแข่งกันค่ะเราต้องกระโดดข้ามสิ่งกีดขวางไว้นะคะระวังตกลงไปข้างล่างนะคะโอ้โห เอ้ยจะไหวไหมเนี่ยเรา เอาละค่ะพร้อมแล้วนะลักกี้พร้อมไหมพร้อมค่ะเหมียวโอ้โหตีลังกาได้ด้วยนะคะเนี่ยเอ้ย <laughs> ดูดิเวลาวิ่งต้องชูมือด้วยโอ้โหเพื่อเป็นการแรงส่งนะคะเอ้ยอืดอืดเอ้ยโอ้ยเอ้ยฮ่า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 ขอฉันวิ่งก่อนขอฉันไปก่อนโอ้ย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 เอ้ย ฮึบโอ้ยตีลังกาโอ้ยม้วนหน้าอุ้ย ไปแล้วค่ะฮึบ ฮึบ ชึบอึด ฮึบอึบ นั่นไงเอ้ยข้างหน้าระวังระวังทางข้างหน้าโอ้โหพื้นมันเป็นสีดำไปหมดเลยนะคะเนี่ยอุ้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 ยสะดุดสะดุดเอ้ย เมื่อกี้สะดุดเฮ้ยอุ้ยตามน้องไปตามน้องไปชวบอุ้ยชวบตามมาเลยครับพี่โอ้ตามอยู่ค่ะน้อง เฮ้ยตามผู้นำไปเลยนะคะ เฮ้ย โอ้ยมีทางขึ้นด้วยเหรอเนี่ยโอ้ยโอ้ยแรงโน้มถ่วงของโลกอ้า เฮ้ย นึกว่าจะตกลงไปแล้วเอ้ยเอ้ยระวังโอ้โหสะดุดสะดุด เอ้ยติดขัดติดขัดเอ้ย ไปแล้วค่ะไปอย่างต่อเนื่องนะคะยาวๆไปอ้า อุ้ยเจอทางหลอกอ่ะโอ้ยตกลงไปเลยอุ้ยเริ่มใหม่ค่ะเริ่มใหม่ฮึบฮึบ เอ้ยระวังทุกคนระวังนะเอ้ย จะถึงแล้วจะถึงแล้วใจเย็นๆอึ๊บโอ้โห เวียนหัวเฮ้ยโอ้โหตีลังกาเอ้ยเกือบตก ไปแล้ววิ่งไปเลยเอ้ยข้างหน้าระวัง อุ้ย ฮึบโอ้โหนี่มันอะไรกันเนี่ยโอ้ยนี่มันวิ่งวิบากอะเนี่ยจบนี่เนี่ยไปสมัครทีมชาติเลยนะเนี่ย เฮ้ยฮึบ เอ้ยฮึบ ฮึบฮึ ฮึโอ้โห อึบฮึโอ้โห อีกนิดนึงอีกนิดเดียว โอ้โหกระโดดอึบ โอ้ย อุ้ยโอ้โหตีลังกาโอ้โหกระโดดกระโดดกระโดดเอ้ยลอดใต้ลอดใต้เฮ้ยกระโดดกระโดดกระโดดเฮ้ยฮึบกระโดดเลยเอ้ย โอ้ยไม่ถึงนะคะเอ้ย อุ้ยโอ้โหมีต่อค่ะฮึบฮึบนั่นไงอุ้ยจุด save เจอแล้ว เฮ้ยนึกว่าจะไม่รอดนะเนี่ย เกมนี้นะคะก็ถือว่าเป็นเกมที่สนุกอีกเกมหนึ่งเลยก็ว่าได้นะคะว้าวด่านต่อไป Fruit Smoothie โอ้โห กติกานะคะเราจะต้องเอาชีวิตรอดนะคะจากเครื่องปั่นน้ำผลไม้นี้ให้ได้เลยค่ะดูใบพัดที่ปัดๆอยู่ข้างล่างเห็นไหมเนี่ยเฮ้ยจะรอดไหมเนี่ยแล้วเราก็ได้เป็นแอปเปิลนะคะโอ้โห องุ่นกล้วยส้มสับปะรดนี้มาพร้อมเลยนะคะเฮ้ยเฮ้ยระวังโอ้โหลื่นลื่นอุ้ยลื่นทุกคนระวังนะลื่นโอ้โหผลไม้ทุกคนระวัง อ๋ออย่าเหยียบอย่าเหยียบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไต่ขึ้นไปไต่ขึ้นไป เอ้ยเอ้ยเอ้ยระวังระวังเอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยจะรอดไหมเนี่ยอ้า ไม่รอดนะคะเจอเครื่องปั่นปั่นแหลกละเอียดเลยค่ะโอ้โหดูไม่จืดเลยเพนกวินหน้าทิ่มไปแล้วนะคะเนี่ย ไอ้เล่นมาตั้งนานพี่อ้อมคอแห้งมากๆเลยเดี๋ยวขอกินน้ำโคล่าเลยนะ โอ้ยโอ้ยเก๊กฮวยจับเลี้ยงโอ้ยโอ้ยชื่นใจ โอ้ยกินไหมอ่ะโอ้ยเมื่อกี้นะวิ่งกันเหนื่อยหอบแฮกเลยอ่ะ มาลุ้นกันด่านต่อไปดีกว่าค่ะด่านต่อไปด่าน Murder นะคะ ว้าวต้องมีคนใดคนหนึ่งได้ random เป็นฆาตกรนะคะเนี่ยด่านเนี้ย โอ้โห ดูด่านดิ <laughs> มาถึงก็เจอเป้าเลยนะเนี่ยโอ้ย โอ้โหดูมีดปักอยู่ที่เป้า <laughs> เห็นแล้วเสียวสันหลัง โอ้ยโอ้ยกินน้ำย้อมใจก่อนไปแล้ว <laughs> เอ๊เราจะต้องไปหาที่หลบซ่อนนะคะจากฆาตกรนะคะ เฮ้ย จะหาเราเจอไหมเนี่ย เฮ้ยห้องนี้ก็ไม่ไว้วางใจ อุ้ยห้องนี้ก็ไม่น่าไว้วางใจนะคะไปห้องอื่นกันดีกว่าค่ะ เอ๊ะอยู่ห้องไหนกันนะ ใครกันนะที่เป็นฆาตกรเนี่ยโอ้ช่างโหดร้ายอะไรเช่นนี้ โอ้โหน้องเหมือนจะหลบซ่อนพ้นเลยนะเนี่ยไม่เห็นดาวออกโผล่ออกมาเลยเนี่ย <laughs> ขอพี่หลบด้วยโอ้โหหน้าตาในจ้าบมากเลยเนี่ย <laughs> ไปดีกว่า <laughs> ห้องนี้ก็ไม่ท่าทางจะไม่ปลอดภัยนะคะโอ้ดาวโผล่มาแล้วน้อง <laughs> พี่ไปดีกว่าไปแล้วครับเอ๊ะห้องครัวก็ไม่ได้นะคะเนี่ย ห้องนี้ก็ไม่เอาอุ้ยโรงจงกันไป แล้วห้องนี้ล่ะ เฮ้ย เฮ้ย อ๋อ มีน้องตามมานี่มาหลบที่นี่แล้วเฮ้ยอ้าวเฮ้ย <laughs> น้องเป็นฆาตกรนะคะ <laughs> โอ้โห โดนเสียบค่ะเรียบร้อยเลย <laughs> ว้าว ลักกี้ดูวิวข้างนอกสิโอ้โหบรรยากาศสดชื่นมากๆเลยเนี่ยฮ่า อ๋อนี่ใช่เลยใช่เลยโอ้โหเมื่อกี้เล่นเวียนหัวมากเลยนะเนี่ยออกมาสูดอากาศข้างนอกดีกว่าสดชื่นเป็นบ้าเลย เฮ้ยสดชื่นมากๆเลยนะคะเนี่ยน้อง <laughs> เอาละค่ะต่อไปเป็นด่าน freeze tag นะคะ ก็จะมี2ฝ่ายด้วยกันนะคะฝ่ายหนึ่งนะคะจะเป็นฆาตกรถือมีดนะคะอีกฝ่ายหนึ่งนะคะจะเป็น freeze tag นะคะแปะแข็งนั่นเองค่ะเอาละค่ะกินน้ำย้อมใจกันนะคะ <laughs> นี่พี่อ้อมก็ได้เป็นแปะแข็งค่ะนี่แน่นี่แน่ปิ้งปิ้ง <laughs> แข็งทื่อกันหมดเลยนะเนี่ยกลายเป็นน้ำแข็งกันแล้วค่ะ <laughs> พี่ไปก่อนนะ พี่จะไปจัดการคนอื่นต่อนี่เลย <laughs> freeze tag เอ๊ะอยู่ไหนนะ <laughs> เดี๋ยวกำลังจะไปหา อ๋อพี่อ้อมมีนิสัยไม่ดีนะคะเนี่ยเหมียวชอบแกล้งคนอื่น อะไรแบ็กกี้นี่มันเกม <laughs> มันเป็นแค่เกมนะจ๊ะเธอแบ็กกี้ โอ้ยใจร่มๆไว้นะคะใจร่มๆไว้ เฮ้ยค่อยๆหากันไปค่ะ โอ้โห ห้องนี้ซับซ้อนซ่อนเงื่อนนะเนี่ย เฮ้ไปหลบอยู่ไหนกันแน่นะ ออกมาเถอะ <laughs> เดี๋ยวต้องไปหา เฮ้โอ้ยได้ไงจ้าเอ๋ <laughs> เฮ้มีใครอีกไหมอุ้ยแข็งทื่อเป็นน้ำแข็งกันหมดแล้วหานี่แน่มานี่มานี่โอ้นี่เขาเรียกว่าจนมุมนะคะเอ้ยเอ้ย <laughs> นี่แน่โอ้โหจนมุมแล้ว <laughs> โอ้โหฟรีแท็กก็เป็นฝ่ายชนะไปนะคะเย้ <laughs> มากันด่านต่อไปเลยค่ะด่านนี้นะคะเราจะต้องแบกดัมเบลนะคะแล้วก็วิ่งขึ้นไปถึงข้างบนสุดให้ได้นะคะแล้วก็ต้องคอยหลบหลีกนะคะขาอันใหญ่ๆนะคะที่มันจะหล่นมาทับหัวแล้วค่ะ ไปเลยโอ้โหวิ่งธรรมดาก็จะแย่แล้วนะคะยังจะต้องแบกที่ยกน้ำหนักขึ้นไปอีกโอ้โหโอ้โหขามากันเต็มเลยนี่มันขาหุ่นรองเสื้อนี่นาโอ้โหซื้อมาจากสำเพ็งหรือประตูน้ำหรือเปล่าเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยโอ้โหระวังหัวมง <laughs> เตรียมตัวหัวมงเลยนะเนี่ย โอ้โหตีลังกาม้วนหน้าลงมาเลยค่ะ โอ้ยอุ้ยอุ้ยน้องระวังนะระวังตามมาตามมา เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยจะรอดไหมเฮ้ยอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเฮ้ยโอ้ยขาโอ้มาเต็มเต็มเลยโอ้โหเยอะแยะไปไหนเนี่ย เฮ้ยรอดมาแล้วค่ะโอ้ยมึนเลยนะคะเนี่ยมึนตึบเลยเจอขามงหัวเข้าไป <laughs> เอาละค่ะน้องๆเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการผจญภัยของพวกเราในคราวนี้สนุกกันไหมล่ะเตรียมพบกับการผจญภัยครั้งใหม่ได้ในคลิปหน้านะคะถ้าน้องๆคนไหนชอบอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆออกมาด้วยนะคะและที่สำคัญนะคะอย่าลืมนะคะกดกระดิ่งนะคะเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของพี่อ้อมด้วยนะวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วบ๊ายบาย